ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
วันที่เหลือมู่เฉินก็ตั้งใจฟื้นคืนพลังอย่างเต็มที่ อีกไม่กี่วันก็ถึงกำหนดที่เขาจะต้องเดินทางไปสำนักศึกษาเป่ยชาง อาจารย์ฮาวบอกไว้ว่า การทดสอบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงสำนักศึกษาเป่ยชาง ดูเหมือนว่าการทดสอบครั้งนี้ จะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับการประลองชิงตำแหน่งของสำนักศึกษาเป่ยหลิงเป็นแน่ นี่ก็เป็นเพราะ คู่ต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในวงแคบๆแต่ประกอบไปด้วยอัจฉริยะจากทั่วทุกทิศทั้งใกล้และไกล ยิ่งไปกว่านั้นยังมีผู้วิกลจริตที่ผ่านเส้นทางของสงครามเทพยุทธมาอีกด้วย คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะโดดเด่นในการทดสอบนี้ ดังนั้นมู่เฉินจำเป็นต้องฟื้นคืนพลังให้สมบูรณ์ก่อนถึงวันนั้น แต่โชคดีที่มู่เฉินไม่ได้พบเจอปัญหาอันใดในระหว่างที่ฟื้นฟูพลังปราณภายในเวลาเพียงสามวัน วงแสงวิญญาณที่มนแสงในจุดชี่ไห่ก็เริ่มเปล่งแสงขึ้นอีกครั้ง ไม่หนำซ้ำความหนาแน่นของคลื่นหลิงก็สมประสิทธิภาพมากกว่าเดิมหลายเท่า เห็นได้ชัดว่าการต่อสู้และการบาดเจ็บอันรุนแรงก่อผลดีให้กับมู่เฉินด้วย แต่แม้คลื่นหลิงในวงแสงวิญญาณจะหนาแน่นขึ้นทว่าก็ยังไม่อาจสัมผัสถึงแนวโน้มที่จะบรรลุระดับชั้นได้ แต่มู่เฉินก็ไม่ได้ผิดหวัง เขาคิดว่า หากระดับเสินผู้บรรลุง่ายเพียงดีดนิ้ว เขาจะไม่ดูถูกระดับนี้เกินไปเช่นนั้นหรือ แม้ว่าคลื่นหลิงไม่ได้มีการพัฒนาที่มากนัก แต่มู่เฉินกลับได้รับการเก็บเกี่ยวที่คาดไม่ถึง เขาตรวจพบว่าจำนวนสัญลักษณ์หลิงยิ่งที่สามารถก่อร่างได้ เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด สายแล้ว การพัฒนาจากสายที่ ยี่สิบ มาเป็นสายที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นความก้าวหน้าเชิงคุณภาพ นั่นก็หมายความว่าบัดนี้มู่เฉินบรรลุการเป็นหลิงเจิ้นซือขั้นที่สองแล้ว มุมหนึ่งก็มองได้ว่าหลิงเจิ้นซือขั้นที่สองสามารถเปรียบเทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังเสินพั่วตัวจริง ตอนแรกมู่เฉินคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้ทว่าใครจะคาดคิดจากการต่อสู้ในครั้งนี้ร่างกายของเขาจะได้รับประโยชน์มามากมายขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยไพ่ลับนี้มู่เฉินก็รู้สึกมั่นใจต่อการทดสอบที่แท้จริงของสำนักศึกษาเป่ยชางที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นอกจากนี้หลังจากที่มู่เฉินบรรลุหลิงเจิ้นซือขั้นที่สองจำนวนสัญลักษณ์หลิงยิ่งที่เขาสามารถกลั่นได้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงเวลาเพียงสองวันสั้นๆ จำนวนสัญลักษณ์หลิงยิ่งที่เขาสามารถควบแน่นได้ก็เพิ่มจำนวนเป็นยี่สิบหกสายไม่หนำซ้ำเมื่อเวลาผ่านพ้นไปจำนวนก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แม้ว่าการต่อสู้จะก่อเกิดประโยชน์นานับประการกับมู่เฉินแต่ก็สร้างปัญหาให้กับเขาเช่นกัน ปัญหาก็คือ บิดาของเขาพยายามคาดคั้นเอาความจริง ถึงที่มาของพลังที่เพิ่มขึ้นมาอย่างลึกลับฉับพลัน จากการต่อสู้วันนั้น มู่เฉินรู้ว่าที่มู่เฟิงถามก็เพียงเพราะเป็นห่วง ยิ่งไปกว่านั้น พลังนี้ก็กล้าแข็งจนเกินไป โดยขุมพลังของเขาในตอนนี้ เห็นได้ชัดเจนว่าเขาไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ เหตุที่มู่เฉินไม่อยากบอกเรื่องนี้กับบิดา นั่นเพราะกลัวว่ามู่เฟิงจะเป็นห่วงและกังวล แต่ถึงแม้มู่เฟิงจะรู้ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาจิตของวิหกโลกันออกไปจากร่างเขา นี่จะยิ่งทำให้พวกเขากังวลกับเรื่องที่ยังไม่มีทางออก ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ ทว่าสถานการณ์ของวิหกโลกันเปลี่ยนไปแล้ว แม้มันจะยังเย็นชา แต่ทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรก็เบาบางลงมาก มันไม่ได้โจมตีเขาทีเผลอ ดังนั้นมู่เฉินจึงเริ่มตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้มู่เฟิงฟัง หลังจากที่มู่เฉินอธิบาย เขาก็สังเกตเห็นว่ามู่เฟิงตกอยู่ในภวังค์ผ่านไปนานกว่าจะได้สติ แล้วจ้องมองมู่เฉินด้วยสายตาแปลกประหลาด เขตลิวก็เขตมู่ ทุ่มเทไปมากมายเพียงใด ในการช่วงชิงวิหกโลกันที่ซ่อนตัวอยู่ในบึงเฮยหมิง ทว่าทั้งสองฝ่ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ใครจะคิดว่าวิหกโลกันตัวนี้ จะแอบหลบหนีเข้ามาอยู่ในร่างของมู่เฉินด้วยตัวเองเช่นนี้ ภายใต้สายตาเลื่อนลอยของผู้เป็นบิดา มู่เฉินก็ยักไหล่อย่างอับจนหนทาง เขาไม่รู้ว่าทำไมเรื่องนี้จึงเกิดขึ้น บางทีคงเป็นเรื่องของโชคชะตากระมัง หลังจากที่มู่เฟิงมีสีหน้าพิลึกกึกกืออยู่สักพักหนึ่ง เขาก็หายตกใจในที่สุด ทว่าเขากลับขมวดคิ้วมากขึ้น ในฐานะที่เขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเสินพั่วที่เคยดูดกลืนลูกแก้ววิญญาณของสัตว์อสูรขั้นเทียน เขารู้ดีว่าพวกสัตว์อสูรฟ้าไม่เชื่องเพียงใด ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างมาก ที่จะควบรวมกับวิหกมังกรเพลิง ทว่าวิหกโลกันในร่างของมู่เฉิน กลับแข็งแกร่งกว่าหลายเท่านัก เพื่อพิจารณาจากขุมพลังของบุตรชายแล้ว มู่เฟิงก็ไม่รู้ว่าดีหรือร้าย ที่บุตรชายของตนมีอสูรฟ้าอยู่ในร่าง เมื่อเห็นใบหน้าอันเป็นกังวลของบิดา มู่เฉินก็ปลอบใจอีกฝ่ายอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็อธิบายความสัมพันธ์ในปัจจุบันของเขากับวิหกโลกันทำให้มู่เฟิงพอจะวางใจได้บ้าง ทว่ามู่เฟิงก็ยังเตือนให้ระวังอยู่ดี เนื่องจากสัตว์อสูรระดับนี้มีความคิดอ่านไม่แพ้มนุษย์ แผนการครั้งก่อนของวิหกโลกัน มู่เฟิงจึงได้รู้ซึ้งในความโหดเหี้ยมของมัน อสูรฟ้าตัวนี้อันตรายอย่างยิ่ง มู่เฉินที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบรับด้วยรอยยิ้ม เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พริบตาก็ถึงวันสุดท้ายก่อนที่มู่เฉินจะต้องจากไป ในสวนอันเงียบสงบ มู่เฉินกำลังบ่มเพาะพลังด้วยดวงตาที่ปิดสนิท เสียงฝีเท้าอันคุ้นเคยใกล้เข้ามา เขาลืมตาก็เห็นมู่เฟิงเข้ามาในสวนของคฤหาสน์ ท่านพ่อ มู่เฉินส่งยิ้มให้มู่เฟิงขณะที่พูด มู่เฟิงเดินเข้ามาใกล้พลางลูบศีรษะของบุตรชายอย่างรักใคร่ ริ้วความจำใจและความรักวูบไหวในดวงตาในขณะที่เขายิ้มให้ ไอ้หนู พรุ่งนี้เจ้าก็จะเดินทางแล้ว ครั้งนี้คงไม่ได้กลับบ้านอีกนานแน่ เจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนในสำนักศึกษาเป่ยชางให้ดี แม้ว่าที่นั่นจะมีอัจฉริยะอยู่ทั่วทุกมุมของที่นั่น แต่เจ้าอย่าได้ทำให้พ่อคนนี้เสียหน้าเป็นเด็ดขาด มู่เฉินเห็นความจำใจในแววตาของมู่เฟิง หัวใจของเขาก็รับรู้ถึงความอบอุ่น เขายิ้มตอบว่า ท่านพ่อไม่ต้องกังวล บุตรชายของท่านคนนี้ไม่ใช่คนที่จะถูกรังแกได้โดยง่าย มู่เฟิงซึมลงเล็กน้อย หลายปีที่ผ่านมา เขาเฝ้าเลี้ยงบุตรชายด้วยตัวคนเดียว แม้มู่เฉินจะเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด มู่เฟิงยังสามารถคอยดูแลตลอดเวลาที่อยู่ภายในมณฑลเป่ยหลิง แต่ว่าตอนนี้มู่เฉินกำลังจะออกไปศึกษาที่สำนักศึกษาเป่ยชาง เขาก็ไม่สามารถตามไปปกป้องคุ้มครองบุตรชายได้อีกต่อไป มู่เฉิน เจ้าต้องไปวันพรุ่งนี้แล้ว ข้าไม่มีอะไรจะให้ แต่ข้าได้ยินมาว่า เจ้าบรรลุหลิงเจิ้นซือขั้นที่สอง ดังนั้นข้าเลยค้นหาภาพค่ายกลมาตลอดสองวันที่ผ่านมา มู่เฟิงส่งรอยยิ้มให้กับบุตรชาย จากนั้นก็กำมือแน่น ม้วนคัมภีร์ส่องแสงปรากฏขึ้นในมือ นี่คือภาพค่ายกลระดับสอง น่าจะมีประโยชน์กับเจ้าได้บ้าง มู่เฉินอึ้งไป เอื้อมมือไปแตะรับคัมภีร์มา ในมณฑลเป่ยหลิง ภาพค่ายกลระดับสองถือว่าเป็นของที่หายากมาก มู่เฟิงต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ จึงจะสามารถหาภาพค่ายกลนี้มาได้ ไม่แปลกใจที่สองวันมานี้ เขาดูยุ่งยังเห็นได้ชัด แต่นั่นกลายเป็นว่า เขากลับทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อเรื่องเรื่องนี้ ขอบคุณท่านพ่อ มู่เฉินเก็บม้วนคัมภีร์ค่ายกลไว้ในกำไลเจี้ยจือ แม้ว่าเขาจะบรรลุหลิงเจิ้นซือขั้นที่สองแล้ว ทว่าก็ยังไม่มีภาพค่ายกลระดับสองเลย ถึงเขาจะมีวิชาค่ายกลบัวยมทูต ซึ่งเปรียบเทียบได้กับค่ายกลระดับสาม แต่มู่เฉินก็ไม่สามารถจัดเรียงได้ ถ้าไม่ได้ยืมพลังของวิหกโลกัน ดังนั้นในตอนนี้ เขาต้องการภาพค่ายกลระดับสองนี้มาก ท่านพ่อ หลังจากที่ข้าจากไปแล้ว เรื่องทั้งหมดในเขตมู่ ท่านก็จำต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวท่านเองแล้วนะ แต่จะเป็นอะไรหรือไม่ ที่เราไม่ได้จัดการตระกูลหลิว มู่เฉินจำต้องเดินทางออกจากมณฑลเป่ยหลิงเป็นเวลานาน เป็นธรรมดาที่เขาต้องการให้บิดาอยู่อย่างปลอดภัยที่นี่ ตอนนี้ตระกูลหลิวก็อ่อนแอลงมาก ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว มู่เฟิงยิ้ม ยิ่งกว่านั้นเจ้าไม่ควรดูถูกพ่อของตัวเอง ครั้งนี้ข้ามีแรงบันดาลใจ และสามารถสัมผัสได้ถึงขุมพลังหยงเทียน ถ้าได้ฝึกฝนอีกสักพัก ก็อาจมีโอกาสบรรลุขุมพลังหยงเทียนได้ ความประหลาดใจแล่นผ่านในดวงตาของมู่เฉิน ถ้ามู่เฟิงประสบความสำเร็จในการพัฒนาสู่ขุมพลังหยงเทียน ก็จะไม่มีผู้ใดในมณฑลเป่ยหลิง กล้าต่อแยท่านพ่อของเขาอีก รวมถึงเขตมู่ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วย <laughs> วันนี้เจ้าพักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้ข้าจะไปส่งเจ้าที่สำนักศึกษาเป่ยหลิง มู่เฟิงยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ตบไหล่มู่เฉินก่อนจะเดินจากไป มู่เฉินจ้องแผ่นหลังอันกว้างใหญ่ของบิดา เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อย ที่ได้แต่พูดพึมพำเบาๆ ท่านพ่อ ท่านจำคำสัญญาข้าไว้ให้ดีๆ สักวันหนึ่ง ข้าจะพาท่านแม่กลับมาที่นี่ ครอบครัวของเราจะอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ทันใดนั้น ร่างของมู่เฟิงก็หยุดอยู่ที่ทางเข้าสวน เงยหน้าถอนหายใจ ดวงตาชุ่มชื้นขึ้น จากนั้นก็พยักหน้าช้าๆ เจ้าขี้โม้เอ้ย ตั้งใจเรียนเล่า ข้าจะรอวันนั้น เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น มู่เฉินตื่นแต่ไก่โห่ รีบออกจากห้องนอน เขาสังเกตเห็นมู่เฟิงและโจเหยี่ยกำลังยืนรออยู่ข้างนอกแล้ว โจเหยี่ยตามมู่เฟิงและมู่เฉินเดินออกมานอกคฤหาสน์ตระกูลมู่ เขาลูบหัวมู่เฉินอย่างรักใคร่ เสี่ยวเฉินโชคดี ข้าหวังว่าเจ้าจะทำให้ลุงโจคนนี้ตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อกลับมาที่มณฑลเป่ยหลิง โจเหยี่ยพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์บางอย่าง มู่เฉินยิ้มพยักหน้าให้กับโจเหยี่ย ท่านลุงโจไม่ต้องกังวล ท่านน่าจะต้องกังวลเรื่องหาฮูหยินไม่ดีกว่าหรือ เจ้าเด็กเหลือขอ โจเหยี่ยอดหัวเราะไม่ได้ ไปกันเถอะ มู่เฟิงโบกมือเดินนำทาง เปิดประตูมิติของเมืองมู่ มู่เฉินก็เดินโบกมือให้กับโจเหยี่ยและตามมู่เฟิงไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านตัวเมืองมู่ สายตาจำนวนมากก็จับจ้องมา คนส่วนใหญ่จ้องมองไปที่มู่เฉินด้วยความอยากรู้ และยำเกรงในเวลาเดียวกัน เห็นได้ชัดว่ามู่เฉินกลายเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงหลังจากงานชุมนุมเก้าเขต ชื่อเสียงดังกล่าวดูจะมากกว่ามู่เฟิง และเจ้าครองเขตคนอื่นๆด้วยซ้ำ ตอนนี้ชื่อของเจ้ายังน่าทึ่งยิ่งกว่าชื่อของข้าเสียอีก มู่เฟิงหัวเราะเมื่อสังเกตเห็นสายตาจากคนโดยรอบ เมื่อได้ยินมู่เฉินก็ยิ้ม เมื่อข้ากลับมาอีกครั้ง ข้าจะใช้พลังของตนดึงดูดสายตาเหล่านั้นเอง กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวดี ข้าจะรอวันนั้น มู่เฟิงยิ้มก้าวเข้าไปในประตูมิติ ขณะที่มู่เฉินรีบเดินตามมา จากนั้นมู่เฟิงก็สะบัดแขนเสื้ออย่างรวดเร็ว จากนั้นคลื่นลิงก็ปะทุขึ้น ร่างของพวกเขาหายวับภายใต้สายตาของผู้คนที่จับจ้อง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ